จะทำคลิปแบบว่าไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยอะไรพวกเนี้ย
그 놀러 가실 때
เบ้เอาเสียงลงหน่อย
동영 상 촬영하는 거 계획 있은, 있는다고 한번 얘기해.
อืมไว้ถ่ายคลิปแบบเล่นๆง่ายๆกันอะไรเงี้ย
그냥 그 냥 브이 로그 브이로그 브이로그처럼 찍을 예정 있으시다고
아, 아, 찰리가 방금
네.
어, 제가 어떻게 얘기했죠?
ให้ให้เขาเล่าอะไรบ้าง
저 는 저는 저는 잘 모르는데 어, 어떤 계획을 우리가 지금 세우고 있다? 이, 있다. 저 아직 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 그 어, 정확한 계획을 짜지 않아서 아직은 말씀을 못 드리겠어요.
ยังไม่ได้วางแผนชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังบอกบอกรายละเอียดไม่ได
อืมอืม อืม้อืมอืมตอนนี้เอาเวลาให้เขาได้ได้พักผ่อนกันใครใครอย่ามาว่าไม่มีเวลาพักผ่อนน้ำมีนะครับแต่ว่าเขาก็มีมีสิ่งสำคัญของเขาคือการไปเวลาที่เวลาเขาไปไลฟ์นั่นแหละก่อนทำงานก่อนอะไรเงี้ยนะก็คือเขาชอบนะก็เขาชอบอะไรก็ทำทำไป ได้เดี๋ยววันไหนผมว่างก็พาไปจริงๆเรามีเพลงอยากทำอะไรกันเยอะแยะมากมายก่อนมานี่คือผมพูดเลยว่าผมแบบเตรียมทำเพลงอะไรทุกอย่างแต่พอถึงเวลาจริงเนี่ยเอาเวลาให้เขาสะดวกก่อนเพราะว่าเขาเสร็จปุ๊บเขาก็อยากกลับไปไปไลฟ์สดไปอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องให้แบบได้ไปได้เต็มที่อะไรเงี้ยหรือก่อนทำงานก็อยากไลฟ์อะไรเงี้ยอืมมาขายของกันรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายใครที่กัดคาตะกร้าอยู่อย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อืมกดจ่ายตังค์นะครับเอาเป็นว่านาทีนี้ขอเพลงสบายๆปิดไลฟ์เลยแล้วก็
ก่อนจะปิดไลฟ์
ขอบคุณทุกคนระหว่างนี้ใครก็ช่วยกันกดจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
찰리
อืมขอบใจทุกคนที่ที่ช่วยกันอุดหนุนดีกว่าผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
อ๋อ
คึกคึกขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ 찰리, you know?
ย้ำ
이거
No, I don't know why you up every day you you know
이 거 이거 찰 리
ปกตินะบอกว่าจิ้มหน้าจิ้มหน้าจิ้มอะไร
언니 가 직접 이거 다 염색한 건데 왜 자꾸 옷, 옷 잘 안 입어요?
ทำไมแบบพี่แน็กไม่ค่อยใส่อันนี้พี่ตูนอุตส่าห์ย้อมสีให้เองเลยนะคะ
ไอตูนแกย้อมสีนี่เหรอเนี่ย
ใช่ พี่แน็กจะบอกว่ามันไม่มีมันมีแต่สี
저 yes. Your system, your system made
ขาวปกติ พี่ตูนคือต้องมาย้อม
we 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 pour today. จริงๆ you will.
แล้วมันไม่มีมันไม่มีสีย้อมสีส้มนะ พี่ตูนเอาสีแดงกับสีเหลืองผสมกัน
Yes. จริงๆ
เออคือโอ้โหไอตูนมันเอาสีแดงกับสีอะไรมาผสมกันจะออกเป็น
왜 냐 면 이, 이 색 깔을 파는 데가 없어서 직 접 염색하 셨.
ใช่ ใช่ อันนี้ขอให้เครดิตพี่ตูน
เออพี่สาวพี่สาวไอตูนก็คือพี่สาวผมนั่นแหละที่ว่าดูแลนู่นนี่อะไรเงี้ยแม่อาเธอร์นะฮะก็คอยทำเสื้อทำอะไรให้เออโอ้โหเสียงดังขนาดนี้วิ่งกันปากซอยแล้วแม่เราโอ้ยอย่าไปชมแรงเยอะก็คือ
ยังทึ่งเลยอ่ะ พี่ตูนเก่งมากจริง
พี่น้องผมน่ารักน่ารักกันทุกคนอยู่แล้วคอยช่วยดูแล
ใช่
support กันอะไรเงี้ยเออเออแต่เพิ่งรู้ว่าสีอ๋อมันหาซื้อยากแค่สีพวกเนี้ย
มันไม่มี
ก็คือมันออกมาเป็นสีดีด้วยนะผมก็นึกว่าลูกค้าส่งมาเป็นของดีๆสีแบบดูแบบดูสวยๆดี
ใช่ สีสวยมาก
เห็นสภาพตอนมันย้อมแน่เลยมันต้อง
처음인 줄 알았어요.
음, Made made.
บอสต้องให้โบนัสเพิ่มแล้วนะคะ
Handmade.
อืม
เออ
จริงๆ
ใช่
สวยสวยมาวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็มีเจอกันอยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเสร็จหรือระหว่างเขาว่างเนี่ยเขาอาจจะมาไลฟ์ให้เพื่อนเล่นฮันแน่แน่แน่ แน่ แน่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 เมื่อคืนนะเว้ย คิ้วสั่นเงี้ยกึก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 คิ้วสั่นขาสั่นแขนสั่นไม่รู้เป็นอะไร คล้ายๆว่ามันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเดิมทุกครั้งต่อขอบคุณทุกคนมากๆจริงนะฮะขอบคุณลูกค้ามากๆด้วยนะครับที่ที่แบบว่าให้เราได้มารีวิววันนี้มีความสุขมากนะครับเราต้องปล่อยให้เขาไปพักผ่อนแล้วนะครับผม
เหมือนกราฟิกอะไรสักอย่างอยู่ตรงหน้าจออย่างเงี้ย
อืม
ยกเยกยกเยกไปซื้อซื้อเยอะๆนะคะใครที่คาอัตตะกร้าอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะ
อ่า ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ
ทุกคนกดติดตามค่ะเสียนะคะใจตังด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เออ
เมื่อคืนร้องหาแม่เว้ยเออไม่เป็นไรปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปต่ออืม happy ป่ะ
อ่ะไป
Happy.
เออ every day
Yes.
อ่าอืม
พี่แน็กย้ำสับอันนั้นให้อีกรอบ
อ่ะ
행복하 지 않으면 저는
หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้า
ไม่
한국
ได้
ย้ำแล้วจ่ายตังค์แล้วเขาแล้วเออ
한국 에 갔을 거예요. 찰 리 찰리.
เพื่อนๆอย่าลืมไปจ่ายตังค์กันเดี๋ยวจะปิด
네.
เมื่อกี้กามินบอกว่าถ้าเกิดไม่
ไลฟ์ละ
happy เขากลับเกาหลีไปแล้วค่ะ
อืมนะ อ่า ให้ดูให้ดูหน้าตาดูความน่ารักของเขาดูความดูความน่ารักของเขาอืม เฮ้ยใครมีอะไรอย่าไปด่าเบสด่าด่าพี่แซมไปเออไอเบสมันเนรคุณอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปว่าอะไรมันเยอะอืมตลกตลกแซวเล่นแซวเล่น อืม นี่ อืม
I love you ทุกคนชาลาคุณขอบคุณค่ะชามี family every day every time thank you so much thank you ขอบคุณค่ะ
อ่า อืม
ชาลี company ชาลี thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆทำอะไรก็สำเร็จทุกๆอย่างแล้วก็เป็น CEO อย่างที่คิดที่แบบผลิตสินค้านะไม่ใช่ยึดบริษัทกูนะเออแต่ว่าคือแบบเป็นเป็นที่แบบว่าผลิตสิ่งของสินค้าอะไรแบบที่แบบที่คิดไว้อะไรเงี้ยเออขอให้มีความสุขเจอกันนะเพื่อนๆวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขราตรีสวัสดิ์ฝันดีฝันถึงเราสองคนด้วยไม่ต้องฝันก็ได้เก็บไปฝันถึงคนอื่นบ้างเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเจอหน้ากันต่ออยู่แล้ว
อ่า เพื่อนๆอย่าลืมกดจ่ายตังค์กันนะคะเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะปิดไลฟ์แล้วไม่ได้ราคานี้ละ
อืมจะดีอยู่แล้วเอออนาอนาจออนาจอ
ย้ำย้ำย้ำ subscribe ไม่ได้ยิน
ได้โอเคเพื่อนๆคะ สำหรับใครที่บอกว่าไลฟ์ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมคะอ่านเดี๋ยวฟังสอนนะเพื่อนๆดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมตอนนี้เพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะคะ
아, bad timing. <laughs> 계속 보고 있나 고.
แล้วก็กดเข้าไปที่ชื่อ Charliepotjes นะคะ อ่า
아.
นี่เราก็จะเข้ามาเจอตรง live event เห็นไหม
แน่พอกดเข้าหน้านี้แล้วกดไอ้ report report กันไปเยอะ
เอ้ยไม่ใช่
อ่ะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกดกัน
เออ
อ่ะกดเข้ามา live event แล้วก็จะเจอตารางงานไลฟ์แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็
แล้วป้ากด report
register เดี๋ยวเดี๋ยวสอนกด report ให้ดูนะคะ แล้วก็ add to device calendar ก็คือลงในปฏิทินแล้วมันก็จะแจ้งเตือนในการไลฟ์ทุกๆครั้งเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดกันนะ
อืมขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทีมงานมากๆขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับผมวันนี้มีความสุขมากนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวชิมให้ก่อนมียาฆ่าแมลงหรือเปล่า ชิมให้กูก่อน มีเปล่า ถ้ามีจะได้กิน เอ้ยไม่กิน ถ้าไม่มีค่อยกิน โอเค
음.
อ่าค่อยกินได้
오케이.
ไปเพื่อนๆอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะจ๊ะ
อร่อย
อืม
เดี๋ยวไปแล้วเขากินส้มหมดก็คือปิดไลฟ์เลย
อืม ไอ้ป้ามาคุยดิ <coughs> มีคนมีคนถามถึงไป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 วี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  go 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 ให้ฟังฟังให้กะละมังขายของ
สวัสดีค่ะ
เออ
เพื่อนๆค่ะ
วันนี้ไปทำอะไรมาบอกซิ
อุ๊ยวันนี้พาพาเพื่อนบ้านไปเที่ยวมา เรารับบทเป็นไกด์ เราพาไปเที่ยวไทยเลย present ไทยพาไปเที่ยววัดใส่ชุดไทยมานะคะแฟชั่นแบบนี้ แล้วก็ออกแดดมาวันนี้ต้องใช้สูตรกู้ผิวแบบนี้เลยขายของต่อปะ
แบบเร่งด่วน แบบเร่งด่วน
ขาย ขายของต่อออกแดดมานะคะเพิ่งออกแดดนี่เซ็ตกู้ผิวแบบนี้ essence บวกกับโลชั่น ฉันบีบไปเลยแบบนี้
เขาบอกว่ากะละมังสวยจังเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เขา
ไม่ TikTok มันลวน
เอาไม่ผิดตอกมันลวนแน่เลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
TikTok มันลวน
หนูสวยอยู่แล้ว ความจริงก็คือ I woke up like this ค่ะ
เขาบอกว่าฟางน่าเกลียดอ่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ฟางน่ารัก
อันนี้สูตรเซ็ตกู้ผิวก็คือแบบว่าไปออกแดดมาใช่ไหมวันนี้ฉันใช้ตัวนี้เลย ตัวโลชั่นคู่กับตัว essence สูตรวิตามินซีแล้วคือมันซึมง่าย เราขายของต่อเราปล่อยให้ใครอยากซื้อซื้อ ใครไม่อยากซื้อก็คือแซวกันได้ไม่เป็นไร ฟังน่ารัก นี่มันซึมไวมาก หอมมาก เซ็ตกู้ผิว
ไม่เจ็บอ่ะ
ไปเธอ จดโพยที่แขน มีคนบอกจดโพยที่แขนไม่ใช่ อันนี้ก็คือ essence สามชิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมได้ส่วนลดคูปอง
ฟางลูกค้าบอกว่าขออีกสองร้อยเซต
TikTok ด้วย เลยเหรอ
ถ้าทำได้ฟางจะโดดน้ำ
หา ถ้าทำได้ ลูกค้าจ่ายค่าตัวถึง
เขาบอกว่าห้ามปิดห้ามปิดไลฟ์ให้ขายให้ขายได้อีกสองร้อยเซต
อ้าวได้มาเลย พวกเธอจ๋าฉันแนะนำจริงๆ ตัวนี้คือมันต้องใช้อยู่แล้วทุกวันคนเรามันอาบน้ำอยู่แล้ว พี่แน็กอาบน้ำทุกวันของฟางก็คือวันละครั้งพอจบ คนสวยคนสะอาดจิตใจสะอาดไม่ต้องอาบเยอะเข้าใจปะเธอ แต่คืออันเนี้ยมันต้องใช้ทุกวันอยู่แล้ว แบตแบตอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายฉันอยู่จนแบตหมดเนี่ยแหละห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้าย เซตนี้ เซตนี้ เซตทดลองเธอใครอยากได้เธอใช้ไปเลยนะไอตัวเนี้ยเนี่ยเอาไว้ปั๊มอาบน้ำพวกเธออาบพวกเธออาบน้ำเช้าเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคนอย่างพวกเธออาบน้ำเช้าเย็นอยู่แล้วเราอ่ะมันแบบว่าอาบน้ำวันละรอบก็พอรักโลกประหยัดน้ำนะคะอ่ะวันละครั้งพอ ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ใช้ essence แล้วก็ค่อยใช้ไอตัวนี้ตัวโลชั่นสามตัวนี้นะคะจากห้า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ฉันไม่ดูโพยด้วย ฉันไม่ต้องดูโพยเหมือนพวกเขา พวกเธอเข้าใจปะฉันไม่ต้องดูโพยว้า ขอโทษนะมันเกิดอะไรกับหัวใจตรงนี้ฉันไม่ต้องดูโพยแบบพวกเขาโอ้โหฉันนี่ คือมันแน่นข้อมูลมันแน่นอยู่ในนี้อยู่แล้วสามชิ้นแบบนี้นะคะตะกร้าที่ ตะกร้าที่ปักหมุดอยู่จากห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ยังได้โค้ดส่วนลดจาก TikTok ด้วยนะคะ ลดมาก กินส้มกินส้มรอ พวกเธอกดไปเลยมันเป็น
เฮ้ย
นี่มันอะไรกับโค้ด
เหลือสามสามเก้า
อ่ะใช้โค้ดส่วนลด TikTok เหลือสามสามเก้า
อ่า
เหลือสามสามเก้า
อ่า
เอ้ยไม่ได้อ่ะมันยัดหัวไม่ได้อ่ะ
ขายส้ม
มันไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยเนี่ย
เลยเหรอ เลยเหรอ
ตอนเด็กๆนี่คือเล่นบ่อยแก่มาไม่ได้เล่น
เราก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ไอ้มีคนถามว่าวันนี้ปูไปไหน
พี่ปูโดดงานอ่ะพี่ปูไปไหนพี่ปูโดดงาน
เออ
พี่ปูอยู่บ้านข้างๆนะคะบ้านพี่แก้มบุ๋มนะคะ เพื่อนๆตัว essence อะฟังแนะนำจริงๆก็คือพออาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะฟังแนะนำว่าให้ทาตัวที่มันเหลวก่อนแล้วค่อยไปถึงข้น ก็คือใช้ essence ก่อนตัวนี้มันจะซึมง่ายซึมไว ตุ้ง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 
ตัวนี้ซึมง่ายจริงนะคะ
ตุ้งคือฉันต้องเข้าแถวพุงเพราะว่านี้ฉันแบบฉันกินเยอะมาก เออ คือมายึดช่องเขาถึงเวลาที่ขอยึดช่องได้ไหมคะ
เออเยอะไปเลยเยอะไปเลย
เพื่อนๆค่ะ ก็คือขอเป็น
วิมีแต่คนคอมเมนต์ฟังสวย
ซี อี โอซี อีโอคนใหม่นะคะเป็น ซี อี โอ คนใหม่ ใช่ยินดีต้อนรับนะคะกาละมังนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
หน้าอย่างนี้ยังสกปรก
ชากังเรา ชากังเราอยู่ไหนอ่ะ อุ๊ย
เบส number one
อุ๊ย ส้มตกอ้าวทำไมมันไม่ตก
กิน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 
ส้มตก
เฮ้ย โอ้โหแล้ว
ไม่ คือหลังบ้านบอกให้เล่นให้เล่นนู่นเล่นนี่ ในจอไม่เห็นนะคุณพี่ ในจอไม่ ในจอมันไม่เห็นแล้วเขากิ้งส้มมาอยู่เนี้ย อะไรไม่เห็นอ่ะใครที่อยากซื้อแนะนำเซตนี้ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าใช้คูปองส่วนลดจาก TikTok เหลือสามร้อยสามสิบเก้า ซี อี โอ กาละมังต่อไปนี้เรียกว่า ซี อี โอ กาละมังจะคู่กับ ซี อี โอ ชากังราวเดี๋ยวเราเจอกัน เออ มีคนบอกว่าพี่เบสอยู่ไหน ชากังราว มีคนบอกว่าอ๋อให้พูดเกาหลีหน่อยค่ะโอ้จริงๆแล้วอ๋อจริงๆสมัครขายเป็นเกาหลีโอ้ คือว่าที่พูดภาษาไทยเมื่อกี้ก็คือ เรียนเรียนภาษาไทยเยอะมากจนพูดคล่องแล้วแต่ว่าตอนมาอยู่ที่ประเทศไทยใหม่ๆคือพูดสำเนียงนี้เลยค่ะโอ้จริงๆก็คือเราจะอาบน้ำใช่ไหมคะเราอาบน้ำเราใช้ตัวเอ่อ body wash shower serum body wash shower serum เออ บริษัท นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยอยู่ตรงนี้ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ฉันไลฟ์แล้วทุกคนก็ขยันแบบว่า ช่วยทำเสียงแบบเกาหลีหน่อยได้ไหมคะ ช่วยทำเสียงแบบซีริหน่อยนะคะ Shower Body Serum ตัวนี้ ใช้เวลาอาบน้ำ like this เธอพวกเธอถูไปเลย หอม ตัวนี้หอมมาก เราสามารถล้างหน้าได้เลยดีเลยรู้สึกว่าเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้วนะคะ ขอซะหน่อย
ได้เวลาอาบน้
ไม่มีใครได้กลิ่นใช่ไหมในนั้นไม่มีใครได้กลิ่นใช่ไหมถึงเวลาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวฉันจะขนกลับไปบ้าง ที่ไม่อาบน้ำเพราะว่าเห็นมาโอ้สำเนียงมันพี่จองจริงๆจริงๆชอบพี่จองมากโอ้จริงๆดี โอ้โอ้โอ้ซุ่ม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 จริงๆจริงๆซุ่มซุ่มโอ้
ำโอเค
ดีมากเธอก็ซูมเยอะเกิน เธอมันดีแล้วคือมันแบบ
อุ๊ยวาวเลยอ่ะ
ผิวใส อ่ะ
คือแบบเลิศอ่ะ
ปากซิดมากอะในไลฟ์อะ เห็นไหม
ฟังเธอต้องลองลองตัวนี้บ้าง
ทำไม ทำไมได้ชื่อกะละมัง
นี่เลยน้ำตบ
อะ ซูมออกนิดนึงได้ไหมขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมได้ชื่อกะละมัง คือช่วงช่วงแรกที่เราเจอกันน่ะคือเราก็เข้าไปแนะนำกามินชื่อเข้าฟ่างอ่ะคนมันเรียกยากมากความจริงเวลาที่ฟ่างมีเพื่อนต่างชาติฟ่างจะใช้ชื่อว่าแอมเบอร์แต่ด้วยความที่เขาว่าชื่อกามินเราก็เลยบอกว่ากามินสวัสดีเรากะละมังเองกามินกะละมังเธอตัวฉันมันกะละมังแล้วเข้าใจป่ะตัวฉันมันกะละมังไปแล้ว ปิดให้หน่อยค่ะ อ่ะ ตัวอาบน้ำอันเนี้ย อาบแล้วรู้สึกสะอาดขึ้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้อาบมาหลายวันเหมือนกัน เธอ มันสะอาดจริงๆอะ
อ่ะ ที่ลองเป็นตัวนี้ได้ไหมคะ
เช็ดหน้าก่อนแล้วหนึ่ง ไม่วันเนี้ยคือตอนเช้าอะแอบอู้งานแอบอู้งานพาพ่อแม่เพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนเพื่อนหรือเปล่า
ไปวัดเพื่อน พาเพื่อนไปวัดมานะคะแล้วก็อาสาไปเป็นทูตวัฒนธรรมที่ดีไทยแลนเดีย